สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปณวิทย์เฟงด้วย อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับสองเลขที่เจ็ดวันนี้จะมา ปั่นจักรยานครับ แต่ก่อนอื่นเรามาวอร์มร่างกายกันก่อนครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับท่าที่หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ ท่าที่สอง หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ ท่าที่สาม หนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ ท่าที่สี่หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบตอนนี้เราพร้อมแล้วเราไปปั่นจักรยานกันเลยนะครับ ขอบคุณครับ